สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพามาเพิ่มเลือดนะครับผม เฮ็ดเลือดแปลงหมูครับผมนี่ครับ อันนี้เลือดต้องตีให้เป็นนะครับ ใส่เวลาแทงคอมาปุ๊บก็ต้องใส่บางเจ้าสิใส่เกลือบางเจ้าใส่น้ำปลาแต่ต้องให้เค็มนะครับ เพราะว่า บ่ให้เลือดมันเป็นก้อนครับมันจะเป็นน้ำแบบนี้ แต่ถ้าเลือดเป็นก้อนนะเฮ็ดจังใดก็บ่ได้ครับผม อันนี้ก็สิเป็นน้ำซุปนะครับ น้ำซุปที่เราต้มหมู น้ำซุปนี่ ต้มห้ามปรุงหยังครับผมใส่แค่ตะไคร้ใบมะกรูดครับผมแล้วก็ต้มหมูลงไป แล้วก็ พักไว้ให้มันเย็นครับผมเอาพัดลมเป่าก็ได้ให้มันเย็น เนื้อเขาก็พอเขาต้มเสร็จปุ๊บได้เนื้อปุ๊บ เอาเนื้อมาผัดใส่กระเทียมผมเพื่อความหอมครับผมใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ผงชูรสเข้าไปน้ำแน่ให้มันรู้สึกว่า นัวเฮาแล้วก็โอเคครับผม มักหลายก็ใส่หลายมักหน่อยก็ใส่น้อยครับผมชูรส วันนี้ผมสิ มาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับ เลือด ขั้นตอนการใส่เลือดแล้วก็เฮ็ดให้ เลือดแปลงมันแข็งตัว ตอนนี้เขาก็ ปริมาณที่ใส่ก็คือ เลือด1น้ำ2ครับผม ถ้าใส่เลือด2น้ำต้อง4ครับผม อันนี้ เลือด2น้ำ4ครับผมใส่เข้าไปแล้วฟ้าวคนเลยครับผม คนเลยอุ้ยเนี่ย คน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  พอคนแล้ว มันหดมันเข้ากันแล้วมันสิเริ่มหนืดคามือไปแล้วครับผม วันนี้เขาก็ เทลงไปเลยครับผม เทลงไปเลย พอเขาใส่เข้าไปปุ๊บ ผักถั่ว โรยเข้าไปเลยครับถั่ว โรยถั่วเข้าไป อันนี้ถั่วดิน ถั่วคั่ว โรยเข้าไปเลยครับมันจังมันครับผมใส่อะไรกับมัน ผักหอมครับผม โรยเข้าไป หอมหลายๆก็แซ่บหอม โรยจักพักครับผม โรยจักพักเดี๋ยวมันก็เริ่มแข็งตัว ถ้ามักเผ็ดก็ โรยเข้าไปเลยก็ได้พริกผง โรยเข้าไปเลย เพื่อตัดคาวพริกผง ตอนนี้รอพอมันแข็งตัวเสร็จปุ๊บ เอาก็โรยมะนาวใส่บาดนี้มันสิออกเป็นออกเปรี้ยวๆนิดๆมันสิแซ่บ เอาละครับตอนนี้ก็ เป็นแล้วนะครับผมนี่ครับเลือดแข็งตัวแล้วครับผม อันนี้คือ เลือดแปลงครับผมแข็งตัวแล้วครับนี่คือเป็นของแท้ บัดนี้ผมสิมาลอง ซิมให้เบิ่งนะครับสิเป็นจังได ก่อนสิกิน ใส่บักนาวนํครับผมมันจะรสชาติเข้มข้นจัดจ้าน พริกผงเขาใส่แล้วหรือสิใส่อีกก็ได้นะครับถ้าต้องการความเผ็ด นี่ใส่บักนาวเข้าไป มองที่เราสิกินหรือสิใส่ถั่วเพิ่นเลยก็ได้ครับผม ใส่เพื่อคนอื่นมันเลยก็ได้ใส่ถั่วไปเลยบักนาวอ่ะนะ มันจะได้รสส้มไปนำ แล้วก็ผัดมันดู นี่ครับผมตักออกมาปุ๊บเห็นไหม มันจะเป็นวุ้นแบบนี้เลยครับผม แล้วผักแพรวครับ เข้ากับน้ำลำนะครับผักแพรว ทำหมูพริกทำหมูพริกใส่น้ำครับผม เลือดแปลงที่เด็ด ส่วนผสมก็จะมีพวก เครื่องในมันครับผมเป็นปอดเป็น หลอดลม เป็นไส้อ่อนจังซี่ตับจังซี่ครับ มันถั่วดินครับผม เขา ใส่ถั่วเข้าไปน้ำครับผมมันสิมันถั่วดิน ผักหอมมัน ถึงกับได้เบิ้ง แกง โหระพากับ ผัก แต่ว่าที่มันเข้ากันนี่คือผักแพรวนะครับกินโอ้ คำลำบ่คำทองใส่ครับผม น้ำกระดูกอ่อนคัก เป็นวุ้นจริงเลย โอเคครับครับ